สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ช่องเกษตรพันล้านอีกครั้งครับ นี่เราพามาผสมเกสรนะครับ อันนี้เป็นเกสรตัวผู้นะครับ เราต้องเด็ดเอาเกสรตัวนี้นะไปผสมกับเกสรตัวเมีย ถ้างั้นนะครับมันจะทำให้ต้นฟักทองไม่ติดนะ นี่พอเราได้เกสรตัวผู้แล้วนะนี่ มา ใส่ใน ต้นที่เป็นตัวเมียมันก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวผู้มันจะไม่มีไม่มีตัวกลม ตัวเมียมันจะมีตัวกลม แล้วก็เอามาทิ่ม ถ้าเรา จิ้มจิ้ม เกสรตัวเมีย อันนี้เกสรตัวเมีย แล้วก็ใช้วิธีไป ทำ หัดทางนี้ขยับมา ทางนี้ ใส่ไปตรงนี้ เออ ใช่ เออจิ้มไปตรงกลาง ตรงกลางอย่างนี้ อืม ป้า จิ้มจนหักเลย โอ้ย ไหนเอาพ่อเอาให้ก่อน มาออกมา ลุกลุกมา ไปเสร็จแล้ว ที่เราจิ้มแล้วก็ เสร็จแล้วไป
จิ้ม
เดี๋ยวเรามารอดูการติดผลอีก สามถึงห้า วันนะ โอเค เอาทิ้งได้เลยครับตัวนั้น
ไม่อะ
ฮะ
ไม่อยากเอาทิ้งอ่ะ
อ๋อเอาไปเล่นไป โอเค
เราจะขุดหลุมทำไม
ปลูกผัก พอ เราทำเสร็จแล้วเราก็มาสังเกตประมาณ สามถึงห้า วัน สามถึงห้า วันก็จะได้แบบนี้ครับนกป่องไปทางนี้ครับ มันก็จะกลายเป็นฟักทองนะครับ ทางนี้ครับน้องป่อง
ต้นมะละกอ
ครับ
ต้นมะละกอ
น้องป่องตัวนี้นะมาดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือที่ ที่เราผสมเกสรไว้
แตงโม
ไม่ใช่แตงโมครับ อันเป็นฟักทองนะครับ เอาเอา ฟักทองมา ลืมผสมตัวนี้นะ
แตงโม
ถ้าเรามันติดผลแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
แตงโม แตงโม
ที่เราผสมเอาไว้ ถ้ามันไม่ติดมันก็จะเน่าไปเนี่ยเน่ามันของตัวนี้ โอเค สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ อ่า วันนี้ครับ อืม พอเราได้ดอกมาแล้วนะเอาไป เอาเกสรตัวผู้ไป
ขึ้น
อืม
ขึ้นมา
วางโดนหน้านะ
ฮะ แล้วก็
ใช่ มา ได้เข้ามา เก่งมาก เราก็แกะให้มันเหลือแค่นี้
แล้วก็ หักหมดเลย
อืม มา
มาดิถือกล้องอยู่
มีหลายก้อน ผสมไว้ เราก็มาติดตามนะว่ามันจะเป็นยังไง
เสร็จยัง เสร็จยัง
จะติดมันตรงนี้หรือเปล่าสวัสดีครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ